สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของแม่หมอลูกแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องที่ต่อจากเมื่อวานเลยนะ เมื่อวานนี้เราได้พูดถึงเรื่องของ Book of Shadow นะคะ หรือว่าคัมภีร์เวทนั่นเองนะคะ ตอนท้ายคลิปเนี่ยแม่หมอได้บอกไว้แล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องหม้อนะคะ มันจะเป็นอารมณ์เหมือนหม้อปรุงยานะคะ ที่เรารู้จักกันในภาพยนตร์ชื่อดัง หนังสือดังๆนะคะ ที่เขามีเรื่องของหม้อปรุงยานะ จริงๆแล้วในโลกของแม่มดเนี่ยถามว่าตัวหม้อปรุงยาเนี่ยมีจริงๆไหม ต้องบอกเลยว่ามีจริงๆนะคะ ซึ่งหม้อปรุงยาเนี่ยมันมหัศจรรย์มากนะ มันใช้ได้หลายอย่างนะคะ โดยเฉพาะเอ่อเรื่องของการทำอาหาร อันนี้เรื่องจริง คือหม้อปรุงยาที่แม่มดยุคใหม่อย่างวิค่าแบบเราๆนะ ใช้คำนี้มาถึง episode นี้แล้ว หลายๆคนก็คงที่จะเริ่มเข้าใจศาสตร์ของวิค่ามากขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าใครกำลังพยายามฝึกตามอยู่เนี่ย เรามาเรียนรู้เรื่องหม้อกัน หม้อใบนี้ไม่จำเป็นต้องหน้าตาเหมือนในภาพยนตร์ดังๆ หรือในหนังที่เราดูนะคะ หม้อใบนี้ จริงๆแล้วเป็นเหมือนหม้อหม้อเหมือนหม้อทำกับข้าวบ้านเราก็ได้นะคะ หม้อทำกับข้าวบ้านเราจะเป็นหม้อแบบที่มีหูสองข้างก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นหม้อแบบหม้อทำอาหารแบบในครัวฝรั่งอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหม้อสีดำเอ่อหน้าตาเหมือนในหนังแบบนั้นเป๊ะๆนะคะ แต่หม้อนี้เนี่ยเราสามารถใช้ทำหลักๆเลยคือทำอาหารร่ายเวทมนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เราอยากได้ อารมณ์เหมือนเราอยากให้ใครสักคนหนึ่งมีความอบอุ่นหัวใจนะคะ หรือว่ารักษาคนป่วย หรือว่าทำให้แฟนเนี่ยรักเรามากๆนะคะ เราสามารถที่จะใช้หม้อนี้ทำอาหารแล้วก็ไล่คาถาลงไปได้เลย ใช้หม้อทำอาหารแล้วไล่คาถาลงไปนะ ซึ่งหม้อใบนี้ถ้าเกิดว่าเราจะไม่ใช้ทำอาหาร จริงๆแม่มดเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหม้อเดียวนะคะ มีหลายหม้อได้นะ ถ้าเราจะไม่ใช้ทำอาหารเราใช้ในพิธีกรรมก็ได้นะคะ อย่างเช่นเวลาเราจะไล่คาถาทำพิธีกรรมอะไรต่างๆ ถ้าเราต้องมีการจุดพวกกำยานธูปนะคะ แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเอาธูปหรือกำยานเนี้ยไปจุดตรงไหน เราสามารถที่จะใช้ธูปหรือกำยานเนี้ยค่ะ จุดในหม้อได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าจุดในหม้อนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของคำทำนายเข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะ เช่น ถ้าเกิดว่าเราจุดแล้วเรานั่งสมาธิอยู่ เราสามารถดูได้เลยว่าควันหรือว่าตัวควันธูปเนี่ยเป็นรูปอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานั่งสมาธิเราจะมองเห็นว่าควันธูปเนี่ยมีลักษณะออกมาเป็นรูปร่างแบบไหน แล้วเอามาใช้ทำนายได้ เดี๋ยวแม่หมอจะยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างควันธูปอย่างเงี้ยลอยขึ้นมานะคะ เห็นเป็นหน้าคนนะคะ ความหมายก็คือจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ถ้าเกิดเป็นรูปหัวใจ นะคะก็อาจจะหมายถึงความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาหรือว่าความรักที่เรามีอยู่เนี่ยจะหวานชื่นมากขึ้นเป็นการรักกันมากขึ้นนะคะถ้าเป็นในลักษณะของเอ่อเหมือนนกอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางเพราะว่านกบินไปที่อื่นใช่ไหมคะลักษณะเหมือนเอ่อน้องหมาน้องแมวนะคะจะมีการพบเจอคนที่ซื่อสัตย์ในชีวิตได้นะคะเรื่อง detail ของ meaning ของควันธูปเนี่ยว่าหมายถึงอะไรเดี๋ยวแม่หมอจะลงไว้ใต้คลิปให้นะคะทีนี้หม้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วหลักๆเลยเนี่ยถ้าถามแม่หมอว่าเอาไว้ทำอะไรนะคะถ้าตัวแม่หมอเองเนี่ยบอกเลยแม่หมอเป็นสายความรักเป็นแม่หมอสายดูเรื่องความรักนะคะเป็นคนคอยแก้ไขเรื่องความรักให้คนอื่นนะไม่ว่าจะเป็นการแก้ดวงแก้ความรักที่คนอื่นรู้สึกว่าไม่สมหวังเอ่อเรื่องคนรักเก่ากลับมาหลายๆอย่างนะคะซึ่งตัวหม้อเนี้ยแม่หมอจะใช้ทำหลักๆเลยคือถ้าเราเคยได้ยินก็จะเป็น Love Potion เนอะยาเสน่ห์นะคะ Love Potion เอ่อที่เคยได้ยินกันคุ้นหูติดหูน่าจะเป็น Love Potion Number nine นะคะเอ่อมันเป็นชื่อเพลงแต่ว่ามันมีจริงๆยาเสน่ห์มันสามารถทำได้นะคะมันสามารถใช้หม้อนี้ปรุงยาเสน่ห์ขึ้นมาได้แล้วมันไม่ใช่สิ่งไม่ดีมันไม่เหมือนน้ำมันพรายมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องเอาไปป้ายใครนะคะมันทำขึ้นมาแล้วมันสามารถที่จะเอาตัวเนี้ยตัวยาเสน่ห์เนี้ยไปใส่ในอาหารไปใส่ในเครื่องดื่มนะคะให้คนที่เรารักหรือว่าให้คนที่เราอยากให้เขากลับมาเนี่ยกลับมาหาเราได้นะคะทีนี้เรื่องของตัวยาเสน่ห์เนี่ยเดี๋ยวแม่หมอจะบอกใน อี พี ถัดๆไปนะคะเพราะว่า plan ไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวจะเอามาแชร์นะคะมันง่ายมากทำง่ายมากๆจริงๆนะคะทีนี้ตัวหม้อเนี่ยแนะนำใครจะหาหม้ออันดับแรกนะคะควรเป็นหม้อใบใหม่ไม่ควรเป็นหม้อที่มีอยู่แล้วในบ้านนะจ๊ะควรจะเป็นหม้อใบใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะคะและเมื่อเรามีหม้อใบนี้เนี่ยเราควรที่จะแยกมันออกจากหม้อทั่วไปคือหม้อใบนี้ไม่ใช่ว่าทำอาหารไม่ได้นะคะใช้ทำได้ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับคาถาจุดพวกกำยานจุดธูปหรืออะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยแต่เราต้องแยกมันออกจากหม้อทำกับข้าวทั่วไปซึ่งหมายความว่าเวลาเราทำกับข้าวธรรมดาในวันธรรมดาไม่ว่าจะทำต้มจืดทำแกงหรือทำอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยในชีวิตประจำวันน่ะใช้หม้อใบอื่นนะคะแต่ในขณะที่เรามีภารกิจสำคัญใช้คำว่าภารกิจแล้วกันนะคะเรามีภารกิจสำคัญในการที่จะขโมยหัวใจใครสักคนนะไม่ว่าจะเป็นแม่ยายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่โกรธกันเชิญมาทานข้าวคือเราอยากให้เขาชอบเราอยากให้เขาดีกับเราอยากให้เขาหายโกรธในสิ่งที่เขาโกรธเราอยู่อยากให้เขาเอ็นดูหรือแม้กระทั่งแฟนเราอยากให้รักเรามากขึ้นหวงเรามากขึ้นอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเราจะใช้หม้อใบพิเศษของเราใบเนี้ยในการทำอาหารซึ่งระหว่างทำอาหารเนี่ยมันก็จะต้องมีการไล่คาถาลงไป นะคะหม้อใบนี้มันจะต้องสำคัญมันจะต้องเป็นหม้อใบพิเศษที่เอาไว้ร่ายคาถาใส่อาหารให้คนที่เราเอ่ออยากให้เขามีการตอบสนองกลับมาหาเราดีๆเนี่ยรู้สึกดีกับเรามากขึ้นนะคะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเราทำอาหารในหม้อใบเนี้ยร่ายคาถาลงไปแล้วเนี่ยเรากินได้หรือเปล่าเรากินได้ไหมต้องบอกเลยว่าเรากินได้นะคะเพราะว่าสิ่งดีๆที่ใส่ลงไปมันคือเรื่องของความรักจำกฎของวิค่าได้ไหมคะอะไรที่เราส่งออกไปจะกลับมาหาเราคูณสามเสมอเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งออกไปให้คนอื่นกินแล้วเรากินมันไปด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่ของไม่ดีคนอื่นก็จะมีความเอ็นดูเรารักเรากลับมารักเราเหมือนเดิมซึ่งเราก็จะได้สิ่งนั้นด้วยแถมเราเป็นคนทำมันขึ้นมาเราเป็นเจ้านายมันเรากินมันได้นะคะไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถที่จะทานเขาได้เราทานเขาได้นะจะมีข้อยกเว้นแค่เรื่องของตัว Love Potion ก็คือตัวยาเสน่ห์เนี่ยจะเป็นข้อยกเว้นตัวนั้นตัวเดียวถ้าแม่หมอจำไม่ผิดเนี่ยหลังจากทำเสร็จแล้วตัว Love Potion ตัวนั้นเนี่ยจะต้องเอาไปใส่ในไวน์แดงให้คนรักของเรากินถ้าเป็นตัวนั้นน่ะเราห้ามกินนะคะเราห้ามกินเด็ดขาดแต่ถ้าเป็นอาหารที่เราทำโดยใช้หม้อพิเศษเนี่ยของเรานะคะเราสามารถที่จะกินได้รับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นบนโต๊ะได้เลยนะคะซึ่งอีกแล้วนะเมนูอาหารที่ทำพิธีได้หรือว่าขั้นตอนการร่ายเวทมนต์ใส่อาหารเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกใน อี พี ถัดๆไปนะคะแล้วก็วันนี้เราจะจบคลิปแค่นี้แหละนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์สงสัยนะคะว่ามันใช้ยังไงต้องเลือกหม้อแบบไหนคาถามันเป็นยังไงเหรอคะทักมาหาแม่หมอได้นะคะไลน์ของแม่หมอก็จะเป็น ไลน์แอดนะมีตัวแอดด้านหน้านะคะแล้วก็เป็น W I W T Thailand ตัว Y แล้วก็ K R Y S T A L นะคะ Witty Crystal นะคะแอดมาคุยกันได้นะคะใครชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะใครมีความเห็นต่างมีความรู้มากกว่าหรือว่ามีความรู้ในเชิงที่แตกต่างออกไปคอมเมนต์บอกกันได้นะแม่หมออยากคุยด้วยนะคะถ้ามีแม่มดซ่อนตัวอยู่เราก็ควรมาเจอกันเนาะเพราะว่าบางทีเราอยู่ในสังคมที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวได้ถูกไหมถ้าเกิดว่ามีใครที่ฝึกเรื่องนี้มาเหมือนกันอยู่แล้วนับถือสิ่งแบบนี้อยู่แล้วฝึกเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเหมือนกันนะคะทักมาคุยกันได้คอมเมนต์คุยกันได้นะเราจะได้มาอยู่กันเป็นโคเว่นนะมาอยู่กันเป็นเผ่าพันธุ์นะคะโอเคสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องแม่หมอให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวแม่หมอจะอัพวิดีโอให้ทุกวันทุกคนเข้ามาฟังกันนะคะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ